คุณจักรีพลเจริญ ดาบตำรวจดิษพงษ์แดงโสภาสชัยทัศน์ค่ะ นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษวันคาลัยทีมงานรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งวันนี้นีนันนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่1ท่านมากเลยนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นโอกาสที่ดีดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เขต2และ ท่านพนมโพแก้ว สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ปลาทับทิมและพืชอื่นๆ 19,000 ไร่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวน 76 และในภาคการเกษตรร้อยละ 23 องค์ความรู้ทางด้านการเกษตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการในพื้นที่ของจังหวัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ท่านชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะก็จะมาบรรยายสรุปในเรื่องนี้ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะท่านแรก
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยของลุ่มน้ำแม่กลองนะครับซึ่งรับผิดชอบโดยสำนักงานชลประทานที่ 13 นะครับ600 ล้านลูกบาศก์เมตรครับ 6นี้นะครับถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของการบริหารจัดการน้ำสไลด์ต่อไปเลยครับ จะเป็นการติดตาม ครับสไลด์ต่อไปครับ จะเป็นข้อมูลของอ่างเก็บน้ำห้วยกระท้อยนะครับโดยนะครับ การจัดสรรน้ำครับสไลด์ต่อไปครับ ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับเพื่อโปรดทราบครับ
นะครับมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับรวมถึงการที่จะ ลมนะครับมีผลการปฏิบัติการนะครับ การขึ้น โดยจากที่ผ่านมานะครับเรามีการเปิดหน่วยทั้งสิ้น 18 หน่วยด้วยกันนะครับตั้งหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วนะครับโดยตั้งหน่วยที่จังหวัดของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ พอเพียงนะครับประมาณสัก 80% นะครับเห็นว่าเขื่อนป่าสักที่ผ่านมาก็มีน้ำเติมเต็มเข้ามาได้นะครับข้าวก็ดีนะครับอ้อยก็ดีที่ใช้น้ำนะครับในช่วงนี้นะครับเราก็จะโฟกัสในภาย10 วันเนี่ยก็จะเห็นว่าการเติมน้ำในเขื่อนเป็นภารกิจหลักของเรานะครับโดย
ไม่พบ ผู้กระทำความผิดในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีประกอบการ ค้าสุกรหรือโบรกเกอร์ที่ขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน
ท่านชลประทานแล้วครับ ถึงเรื่องปัญหาของเมืองกาญนะครับ ก็คือฝาย ซึ่งเวลาน้ำแล้งเนี่ยครับ ท่าน รัฐมนตรีช่วยผลักดันนะครับ ผ่าน
อำเภอพนมทวนมีตำบลหนองโล 17 หมู่บ้าน อยู่ดีกินดีครับ ในเรื่องทางคำ
สภาผู้แทนราษฎรเขต2นะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ชาวบ้านนะครับที่จะ ขอหารือท่านรัฐมนตรีนะครับฝาก
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีเขตอำเภอห้วยกระเจ้าหนองน้ำธรรมชาติ จากวันนั้นนะครับ แล้วก็ไม่น้อยใจสักนิดเดียวว่า คนทุก
เมธสิทธิ์นะครับ หรือเรียกเล่นว่าเฮียให้นะครับ
ตอนนี้เหลือโลละ80 บาทนะครับ ระยะเวลาการขุนเนี่ย 4-5 เดือน
ปศุสัตว์จังหวัดมา รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินครับ แทนทีมท่านพนมโพแก้ว ซึ่งถือว่าเป็น ตัวแทนอธิบดีกรม วิชาการนะครับ แล้วก็มี ผู้ตรวจราชการกรมเขตที่เขาประสบปัญหาเพราะว่าทุกคนที่เป็นผู้แทนราษฎรนั้นชาวบ้านก็ต้องมาถามปัญหาซึ่งอาจจะตรงกับความต้องการของท่านหรือไม่นั้นไม่ทราบแต่ว่าวันนี้ผมได้ทราบน้ำ ก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ยมีพี่น้อง มาต้อนรับมีป้ายมาเหมือนกับท่านสจท่านบอกว่าเป็นภาคอีสานของภาคตะวันตกเขาเรียกว่า เป็นด่านแรกของการรับ